มันอยู่ข้างหน้าเลยนะ
อ๋อที่อยู่หน้าบ้าน
เออที่ต้นลูกเยอะๆนะ
อ๋อไม่ใช่ Black Magic ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อลักษณะพิเศษคือมันออกลูกแบบดกใช่ไหมครับ
ใช่ลูกโดดแล้วว่าใบมันจะด่าง
สวยมากเลย
ๆเออ
นี่ครับ
อะไรวะไอ้นั่นไอ้ออดิบด่าง
ด้านหลังก็จะมี
เออ
ออดิฟด่างนะครับท่านผู้ชม
เป็นใบด่าง
นี่ครับนี่ครับที่เป็นกระแสตอนนั้นแพงมากเลยครับต้นเล็กๆเนี่ยครับท่านผู้ชม บอนกระดาษด่างฟอร์มใหญ่สวยมากเลยนะครับ โอ้ยนี่ อลังการเลยนะครับถ้ามีเป็นฟอร์มแม่พันธุ์
เปิด เปิดไฟ
เดี๋ยวดูใกล้ๆนี่ท่านผู้ชมอลังการไหมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชม บอนหลากหลายพันธุ์นะครับที่เป็นกระแสแล้วก็วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเช็คกระแสนะครับแล้วก็ราคาแล้วก็ความนิยมนะครับวันนี้เราอยู่ที่ ร้านภูธรก๊อปปี้นะครับอยู่ที่อำเภอศรีรัตนจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเรามาอยู่ที่หลังบ้านนะครับก็จะปลูกบอนเยอะมากมายเลยนะครับอย่างตัวนี้นะครับ เนี่ยครับค่อนข้างสวยเลยนะครับอันนี้ผมไม่รู้จักนะครับอันนี้ชื่อว่าบอนอะไรครับ
กินลิปเปอร์
กินริปเปอร์นะครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับค่อนข้างสวยมากเลยนะครับกินริปเปอร์ตัวนี้ ราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นี่ครับ พอทราบ
ต้นนี้สิอยู่ประมาณ500เลย
อยู่ประมาณ500ต้นใหญ่เลยนะครับเป็นฟอร์มแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม ก็จะปลูกใส่กระถางนะครับตัวนี้กระถางตัวนี้จะไม่ค่อยมีน้ำนะครับ เนี่ยครับ
ปลูกแห้งปลูกน้ำก็ได้
เป็นลักษณะปลูกแห้งเนาะ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูบอนต่อมานะครับเลมอนลายค่อนข้างใหญ่มากเลย นี่ครับเลมอนลายครับท่านผู้ชม
ปลูกบนใบอย่างนี้
โอ้ปลูกนานหรือยังครับฟอร์มใหญ่ขนาดนี้ครับ
ประมาณ3 เดือน
ประมาณ3 เดือน เนี่ยครับท่านผู้ชมปลูกประมาณ3 เดือนร้านของพี่เขาจะปลูกไว้ที่หลังบ้านนะครับท่านผู้ชมแล้วลักษณะการปลูกจะไม่เหมือนกับร้านที่อื่นนะครับท่านผู้ชมครับ มันจะปลูกแบบเป็นแห้งเนาะ
แห้ง
ปลูกแบบแห้งๆก็ตอนนี้ก็เป็นฟอร์มแม่พันธุ์แล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับตอนนั้นได้มาฟอร์มราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นซื้อมาต้นเล็กๆนั่นนะต้นเล็กๆนั่น300นั่น
อ๋อต้นเล็กๆ300อ๋อตอนนี้ฟอร์มใหญ่นี่อยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ตอนนี้เขาก็ขายอยู่ประมาณ500
อ๋อ
600ด้วย500ถึง 600 ด้วย
500 ถึง 600
เออ
ช่วงที่เป็นกระแสช่วงแรกๆค่อนข้างแพงนะครับตอนนี้ก็ ราคาทรงๆแล้วนะครับก็สามารถที่จะจับต้องได้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้ก็คือบอนนาหรือเปล่า
ไอ้นั้นเป็น มิลกี้เวย์
มิกกี้เวย์ครับ
มิลกี้เวย์
มิกกี้เวย์นะครับตอนนี้ผมไม่รู้จักนะครับท่านผู้ชม
ใบยาวใบ
มิกกี้เวย์อ๋อได้มาราคาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ได้มา1,000
ได้มา1,000ได้ต้นเดียวอะครับตอนนี้
ต้นเดียวต้นเดียว
อ๋อเป็นฟอร์มเก็บมาเป็นฟอร์มแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
แต่ต้นเล็กกว่านี้ใช่
อ๋อท่านผู้ชมครับ มิกกี้เวย์เนาะ
มิกกี้เวย์
มิกกี้เวย์เนี่ยลักษณะมิกกี้เวย์ครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับ เนี่ย เขาจะลักษณะก็คือปลูกแบบแห้งๆการปลูกแบบแห้งๆนี่จะมีส่วนผสมของดินอะไรบ้างครับนี่ครับ
ดินใบก้ามปูธรรมดาเรา
อ๋อใช้ดินใบก้ามปูกับมะพร้าวดินร่วนซุยใช้ปุ๋ยคอกด้วยไหมครับ
ใช่ใช่ ใช้มันมีไอ้พวกเพอร์ไลท์
เพออ๋อใช้ปุ๋ยเพอร์ไลท์
ด้วย เออรวมทั้งหมดเลย
อ๋อปุ๋ยเพอร์ไลท์แล้วก็
ผสมเออ peat moss
peat moss เนาะเหมือนทั่วๆไปนะครับท่านผู้ชม
หินภูเขาไฟ
อ๋อใช้ดินภูเขาไฟเหรอครับ
หินภูเขาไฟหินภูเขาไฟก็มี
อืม อ๋อใช้หินผสมภูเขาไฟผสม นี่ก็คือเป็นเคล็ดลับการปลูกอีกวิธีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าที่เราไปดูส่วนใหญ่เขาจะปลูกแบบว่าใส่น้ำนะครับใส่น้ำแล้วก็ขังไว้ตัวนี้เขาจะเป็นลักษณะการปลูกแบบแห้งครับนี่ครับสวยมากเลยนะครับเนี่ยครับลักษณะการจัดบรรยากาศในข้างๆหน้านะครับ ในสวนนี่เยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราไปทีละตัวนะครับ ตัวนี้ก็คืออันนี้ชื่อ
แบ็คลิปเปอร์
อันนี้ริปเปอร์เหมือนกันครับ
ริปเปอร์แบ็คลิปเปอร์
Black Ripper
อันนี้ครีม
ตัวนี้ผมก็เคยซื้อมาครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่มันเป็นเม็ดไม่เกิด
ต้นเล็กมัน
ได้ต้นเล็กต้นนี้
ไปซื้อมา600ได้ต้นเล็ก
อ๋อต้นเล็กๆขนาดนิ้ว
เออ 650
เท่านี้นะครับท่านผู้ชม 650นะครับผมท่านผู้ชมผมซื้อ ในเพจเป็นเม็ดมันนะครับ ไม่เกิดนะครับไม่เกิดอันนี้เขาซื้อแบบว่า เป็น ต้นเล็กมาลักษณะบอนนี้ก็คือใบเขาจะอ่อนพลิ้วแล้วก็ดำเงานะครับจะดำเงากว่า Black Magic นะครับ Colocasia Black Magic จะค่อนข้างดำกว่าเนี่ยครับอันนี้วันนี้เราพามาชมในด้านหลังบ้านของร้านภูทรก๊อปปี้นะครับก็ท่านผู้ชมอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาทางร้านนะครับร้านก็เปิดทุก วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมเรามาดูด้านในนะครับด้านในที่อยู่หลังบ้านก็จะมี อันนี้ก็คือบอนดำเมจิก
เออแบ็คเมจิก
มักเมจิกเนี่ยครับก็จะปลูกใส่กระถางแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับอันนี้ก็ปลูกกระถางแล้วก็มี แหนแดงด้วยเนาะ
แดง
แหนแดงด้วยนะครับ แหนแดงนอกจากนี้ก็จะมีบอนสีนะครับฮกหลง นี่ครับสวยมากเลยฮกหลงวัวแดงนะครับ แล้วก็จะมีนี่ บอนดำ Black Magic Colocasia Black Magic นะครับก็จะปลูกแบบนี้หลังบ้านปลูกประดับ
อันนี้เมจิกไก
ก็จะมาดูต้นใหญ่ต้นใหญ่ฟอร์มด้านหลังนี่ก็จะเป็น Black Magic Glide นะครับ
เมจิกไก
เนี่ยลักษณะ Magic Glide ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะออกสีด่างๆนะครับลักษณะการดู Magic Glide ก็จะดูตั้งแต่ ลำ ก้านนะครับมันจะกลาย
การลาย
ด่างตั้ง ด่างตั้งแต่ ลำก้านมาจนถึง ใบนะครับคือลักษณะจุดเด่นของ Black Magic Glide อันนี้ฟอร์มนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ฟอร์มนี้โอ้เขาขายอยู่ประมาณ
ฟอร์มใหญ่
1,000-2,000ผลเด้อเป็นพันผลเด้อ เออฟอร์มใหญ่ขนาดนี้
ฟอร์มใหญ่เป็นฟอร์มแม่พันธุ์นี่ปลูกนานหรือยังครับ
อันนี้ประมาณ2 เดือน
โอ้2 เดือน
เออ
โอ้ท่านผู้ชมสวยมาก
อันนั้น มาเดล่าเด้อตัวนั้นเด้อบ่
ตัวไหนครับบอนเนล่า
มาเดล่าทอปิคู
ตัวไหน
ข้างหน้าข้างหน้า
นี่ป่ะครับ นี่ป่ะครับ
เออเออใช่ใช่
อันนี้คืออะไรนะครับ
มาเดล่าทอปิคู
มาเดล่าทอปิคู
ใช่ อยู่ข้างหน้าเลยนะ
อ๋อที่อยู่หน้าบ้าน
เออที่ต้นลูกเยอะๆน่ะ
อ๋อไม่ใช่แบ็กแมจิกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มาเทล่า
อ๋อ ลักษณะพิเศษคือมันออกลูกแบบดกใช่ไหมครับ
ใช่ลูกโดดแล้วว่าใบมันจะด่างๆใบมัน
เขาเรียกว่าแบ็กเมล่า
มาเดล่าทอปิคู
มาเดล่าทอปิคู
ใช่
อ๋อมาเดล่าทอปิคูอันนี้ความรู้ใหม่นะครับเพราะว่า
ใช่ใช่
อันนี้คือสายบอนที่
ไม่ใช่ไม่ใช่แบ็กเมจิก
ไม่ใช่แบ็กเมจิกลักษณะพิเศษของเขาก็คือมันจะออกลูกดกใช่ไหมครับ
ไม่ใบมันจะด่างๆเออใบมันประมาณเนี้ยเห็นไหม
ใบมันด่างๆมั้งครับ ไหนอ๋อมันด่างๆเงาๆใช่ไหมครับ
มัน เออนี่เห็นไหมมันจะมีเขียวติด
อ๋อ เนี่ยครับท่านผู้ชม
อืม
สวยมากเลยนี่ครับเราดูฟอร์มใกล้ๆก่อน ให้ผู้ชมดูใกล้ๆลำต้นก่อนนะครับเนี่ยครับเขาปลูกได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับใส่ปุ๋ยอะไรบ้างครับทำไมมันดกกอขนาด
ปุ๋ยสูตร15
อ๋อใช้ปุ๋ยสูตร15ปุ๋ยยูเรียเหรอครับ
ปุ๋ยตากระต่ายสูตร15
อ๋อปุ๋ยตากระต่ายสูตร15เป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยเม็ดเนาะ
เออปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเม็ด
อ๋อมันก็เลยดกมากเลยแล้วก็แข็งแรงแล้วก็เงา เนี่ยครับท่านผู้ชมความอลังการคือ มันดกจริงๆอะครับมันดกแล้วก็ มันสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็ต้นต่อมาอันนี้ก็คือ
โมจิโต้
โมจิโต้นะครับตอนนั้นดังมากแล้วก็แพงมาก
เออ ใบตัวนี้มา
เนี่ยใบโมจิโต้โหฟอร์มแม่พันธุ์ตอนนั้นแพงมากเนี่ยตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่แล้วครับฟอร์มใหญ่ๆขนาดนี้
เออ โอ้ฟอร์มใหญ่ประมาณ1,000 2,000กันเด้อนี่เด้อ
1,000 2,000เนาะ
2-3,000นี่อยู่เด้อนี่เด้อ
อ๋อมีตอนนี้มีต้นมีกอต้นเดียวอะครับ
ต้นเดียวต้นเดียว
อ๋อมีต้นเดียว
ยังไม่ออกลูก
มันยังไม่ออกลูกเนาะ อ๋อมีต้นเดียวนะครับท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมก็เป็นแม่พันธุ์แล้วก็ปลูกแบบแห้งก็จะปลูกแบบแห้งนะครับ ปลูกใส่กระมังนะครับ สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปแอบดูข้างในกันต่อ เนี่ยครับ อันเดียวพันธุ์เดียวกันใช่ไหมครับนี่
อันนั้นแบ็คเมจิกอยู่
อ๋อแบ็กเมจิกใหญ่ๆใช่ไหม
เออ
แบ็กเมจิกตัวนี้ก็แบ็กเมจิกป่ะครับ
ไม่ใช่ไอ้นี่มันน่าจะเป็นไอ้
อันนี้คือ อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
ไอ้ อะไรไอ้ เลเทอร์นะไอ้เสือไอ้ยังอะไรไอ้จระเข้นะ
อ๋อ
บอล Crocodile leather
อ๋อ Crocodile leather
ใช่ใช่ crocodile
Crocodile อ๋อท่านผู้ชม
บอลหนังจระเข้
บอนหนังจระเข้ปลูกหลังบ้าน ดกโอ้โหสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมมันเงางาม
หนังจระเข้
อ๋อ แล้วก็ไอบอนตัวหน้ายับเนี่ยมันพันธุ์อะไรนะครับเนี่ย
crocodile ตัวหน้ายับก็กินริปเปอร์มันตัวนั้น
กินเลปเปอร์ข้างหน้าอ๋อมันข้างหน้าใช่ไหมครับบอนหน้ายับเนาะ
เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เออ
กินเลปเปอร์แล้วก็มีอันนี้บอนลาวาใช่ไหม
ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่อโลฮาเอ้ย
อัน
อะไรวะไอ้เดี๋ยว
นี้เขาเรียก เนี่ย
มูอีซันไลท์ ซันไลท์ซันไลท์
ซันไลท์ป่ะครับตัวนี้
เออมีลูกแล้วนะนี่ลูกมัน
มีลูกแล้วนะครับ
เออมูอีซันไลท์
โอ้สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม
มูอีซันไลท์
เนี่ยครับ มันจะปลูกแบบว่าใส่แก้วกาแฟไว้รอจำหน่ายนะครับท่านผู้ชม เนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับก็ อยู่ที่ร้านภูทรก๊อปปี้นะครับ ร้านภูทรก๊อปปี้อำเภอศรีรัตนจังหวัดศรีสะเกษครับ
เอ ไอ้นี่อโลฮาแล้วนี่นะ
อันไหนครับ
นี่อโลฮา
อ๋ออันนี้อโลฮาครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูถ่ายไปดูใกล้นะครับซูมไปดูใกล้อโลฮานะครับนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนี่ติดต่อมาได้ไหมครับฝากเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมครับ นี่ครับ สวยมากเลย
เอ
นี่ครับ
อะไรวะไอ้นั่นไอ้ออดิบดัง
ด้านหลังก็จะมี
เอออยู่ข้างบน
ออดิฟด่างนะครับท่านผู้ชม
เห็นมันใบต่างๆ
นี่ครับนี่ครับที่เป็นกระแสตอนนั้นแพงมากเลยครับต้นเล็กๆเป็นพันเลยนะครับ
ดูใบด่างข้างหน้า
นี่ครับอันนี้คือออดิฟด่างนะครับนี่ครับก็จะลักษณะสีจะเป็นด่างๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ
ไอ้นั่นฟาโลน
นี่คือออดิฟด่างแล้วก็มีโอ้ท่านผู้ชมเขามีฟาโลด้วยนะครับ
ฟาโล
นี่นะครับบอนหน้ายับนี่ บอนฟาโล โอ้ตอนนี้ก็คือราคาเท่าไหร่นะครับตอนนี้
ตอนนี้ไอ้นั่นก็อยู่ประมาณสัก
พอจะทราบ
เป็นพันอยู่เด้อตอนนี้
เนี่ย ตอนนั้นมีราคามากที่ขายตอน
เออตอนนั้นซื้อมาข้อละ4,000 หมดเลย
แพงๆอ๋อ ซื้อมาข้อละ4,000เหรอครับช่วงนั้น
เออ 4,000ก็ประมาณนั้นนะ
อ๋อนี่ครับเลี้ยงได้ประมาณน่าจะประมาณ3 เดือนได้ไหมครับตอนนี้ ฟอร์มขนาดนี้
นะ
ฟอร์มขนาดนี้ได้3 เดือนแล้วยังครับ
ประมาณนั้นแหละ
น่าจะ3 เดือนนะครับต้นสูงเท่ากันกับที่บ้านเลยนะครับท่านผู้ชม
เออ
เนี่ยครับแล้วก็จะมีอันนี้ใช่บอนด่างไหมครับหรือบอนยักษ์
ไอ้นี่มันซื้อมาไข่มัน
ใช่ไข่บอนด่าง
เออซื้อไข่มาด่างแหละแต่มันไม่ด่าง
กระดาษด่างใช่ไหมแต่มันไม่ด่างใช่ไหม
เออซื้อมาไข่ละ1,300หมดนี่นั่นเห็นไหม
ซื้อไข่มันมาใช่ไหมครับ
เออ1,300เห็นไหมมันไม่ด่างหนุนบอกเขาด้วย
อ๋อ ท่านผู้ชม
อย่าซื้อไข่เลยบอกไม่ต้องซื้อไข่
คือ ตัวนี้ก็คือเพิ่นซื้อมาในลักษณะของไข่
เออซื้อไข่
มันแต่มันก็น่าจะมี ยีนของโครโมโซมของ
เออเออซื้อไข่กระดาษด่างมามัน
บอนกระดาษด่างติดมาด้วยนะครับ เนี่ยครับ
ไม่ได้มันลุ้นด่างนะบอลลุ้นด่างบอกว่าบอลลุ้นด่าง
มาบอมเพิ่นซื้อมาทางเน็ตใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อซื้อมาทางเน็ตแล้วก็รอลุ้นด่างนะครับท่านผู้ชม อ๋อมันก็เลยไม่ด่างเนาะแต่มันก็คงจะมีฟอร์มเป็นลักษณะของ โครโมโซมนะครับโครโมโซมของสายพันธุ์ด้วยนี่เรามาดูตัวของด่างของแท้ เนี่ยครับ
เปิดใบมันเปิด
เนี่ยครับท่านผู้ชม บอนกระดาษด่างฟอร์มใหญ่สวยมากเลยนะครับ โอ้ยนี่ อลังการเลยนะครับถ้ามีเป็นฟอร์มแม่พันธุ์
เปิด เปิดใบมัน
เดี๋ยวดูใกล้ๆนี่ท่านผู้ชมอลังการไหมครับ
มีเออมัน
ฟอร์มสวยมากเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับสวยมากเลยนะครับใหญ่แล้วก็ด่างเงาอันนี้เป็นพันธุ์แท้เลยนะครับท่านผู้ชม มันจะมีลักษณะความพิเศษก็คือ บอนนี้ก็คือด่างแล้วก็ปลูกแล้วมันจะให้ความเย็นกับชุ่มชื่นกับบ้านแล้วก็ บอนนี้ค่อนข้างสวยเนี่ยครับถ่ายให้ดูใกล้ๆเนี่ย
อืมแล้วรองเท้าก็มีนะน้องสิ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม ก็จะปลูกไว้ด้านหลังบ้านนะครับท่านผู้ชม ติดต่อมาได้เลยนะครับก็ค่อนข้างสวยมากเลย
เอาเนี่ยรองเท้าโอ้
นะครับ
คิดว่าใส่รองเท้าแล้ว
นี่ครับ
ใส่ได้เลยใส่ได้เลยรองเท้า
นี่ครับก็คือบรรยากาศหน้าบ้านเดี๋ยวเราไปดูวันนี้พามาชมข้างหลังจะเป็นบอนแล้วก็จะมีในส่วนของบอนสีนะครับมันก็จะทำการปลูกไว้ด้วยนะครับนี่ครับ ด้านหน้าก็จะมีเป็นบอนสีมีบอนอะไรบ้างเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาชม
เอาให้ดูอินเหนาหน่อยมันงามโชว์อินเหนาหน่อย
ใกล้ๆนะครับ อ๋อนี่ท่านผู้ชม ก็จะมีอีเหนา
โชว์อินเหนาหน่อย
นะครับใหญ่มากเลยนะครับอีเหนาไปดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับโหกัดสีสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยกัดสีทุกใบเลยนะครับ แล้วก็ความพิเศษของเขาก็คือ จะมีอีเหนาแผงด้วยมันลักษณะมีสีชมพู
เออมันออกชมพูเนาะ
นะครับ เป็นอีเหนาแผงนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับค่อนข้างจะมีราคาแพงกว่าอีเหนาธรรมดานะครับ เนี่ยครับเป็นกอกอเลย โอ้ท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับ เนี่ยครับกอใหญ่เขาก็จะใส่ใบก้ามปูด้วย
ทำไมไม่ให้ดู Black Coral ล่ะ
นะ Black Coral มีด้วยใช่ไหมครับ
นั่นไง Black Coral
เดี๋ยวไปดู Black Coral ใกล้ๆก่อน
เออ
นะครับ
มีสไลด์บอกแล้วเออนี่ Black Coral เหมือนกันเออ Black Coral
นี่ Black Coral นะ ครับท่านผู้ชม
3-4ต้น
นี่ Black Coral
ไอ้นี่เนี่ยบอกวิธีปลูกอู้แตกลูกเพียบเลยนะเห็นไหมกำลังแตกนะนั่นน่ะ
อ๋อมีเคล็ดลับยังไงครับทำให้ลูกมันแตกแบบนี้ครับ
เจาะรูด้านล่างนั่นใส่แค่มูลไส้เดือนกับใบกระปูสองอย่างพอ
อ๋ อเคล็ดลับก็คือใส่มูลแค่เดือนด้วยนะครับท่านผู้ชม
เจาะรูด้านล่าง
เจาะรูด้านล่างนี่ครับ ฟอร์มสวยมากเลยนี่ก็เป็นกระถาง เนี่ยครับก็จะทำ
เออไอ้นี่มูลสไลด์บอกแล้วอันนี้ไว้ลาวายังไม่ออกล่างไว้ลาวา
นี่ครับมาดูลักษณะของ ไวท์ลาวานะครับ ก็จะมีลักษณะตรงกลางเป็นสีขาวเนาะ
เออ
แล้วก็หน้ายับนะครับ ไวท์ลาวานะครับ
ไว้ลาวา บอกแล้ว
ไวท์ลาวาแล้วก็
กระดาษด่าง
กระดาษด่างข้างตรงนี้นะครับ ค่อนข้างสวยมากเลยนะเดี๋ยวไปดู
แล้ว ดูดีลา
ในส่วนของบอนแล้วเราไปดูไอ้ บอนสีนะครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้คือ
นั่งไหม
บอนนางไหมเนาะ อันนี้นางพิ้วไหมครับนี่ครับ
ไม่ใช่มันเป็นเท้าพันตา
อันนี้คืออะไร อ๋อท้าพันตาครับ
เท้าพันตาอันเดียวเท้าพันตา
อ๋อพันตาหมดเลยนะครับท้าพันตา
เท้าพันตา
อันนี้ขายไหมครับ
ขาย
ฟอร์มอย่างนี้กระถางขนาดนี้ราคาอยู่ที่
นี่ 350
อ๋อ350
ต้นเล็ก
แล้วพิเศษที่
อุ้ยซื้อมาตอนนั้นเป็นพันเลย
เป็นพันเนาะตอนนี้
เออ
อันนี้
ซื้อมา1,000เด้หนึ่ง
อ๋อตอนนี้มันผ่านฤดูหนาวมาแล้วนะครับท่านผู้ชมมันก็เลย
ตอนก่อนที่มันดังๆนั่น
เนี่ยครับท่านผู้ชม แล้วมาดูวันนี้เรามาพามาชมอีกตัวหนึ่งที่เป็นกระแสแล้วก็กำลังตามหากันวุ่นวายนะครับตัวนี้ นี่ครับเสน่ห์จันทร์ขาวน้ำครับไม้มงคล เนี่ยครับ อันนี้ฟอร์มได้มาเท่าไหร่ครับ
ได้มาตอนนั้นซื้อมาต้นเล็กๆ200เล็กมากเลย
อ๋อตอนนั้นเล็กนะ
เล็กเท่านี้นี่ซื้อมาเท่านี้แหละนี่ 200นี่
อ๋อ 200 บาทนะครับ ท่านผู้ชมครับตัวนี้มันหลายพันแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นกระแสแล้วนะครับหลายพันมากแล้วครับ อันนี้กระแสก็จะมีบอนสีธรรมดานะครับเจ้ากรุงไกเซอร์เนาะนี่เนาะ
ใช่ใช่
เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับแล้วก็ ฮกหลงนะครับฮกหลง นี่ครับเขาก็จะปลูกบรรยากาศหลังบ้านแล้วก็มาชมอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับพามาชมไม้มงคลกันต่อ
โอ้เสน่ห์จันเขียว
เสน่ห์จันทร์นี่ครับท่าน
ไอ้นี่เสน่ห์จันทร์นั่นแหละ
เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ
น่าจะเป็นโกเมน
ครับเสน่ห์จันทร์โกเมน อันนี้เสน่ห์
จันเขียวเนาะ
จันเขียว เหมือนจันเขียวป่าเนาะ เสน่ห์จันเขียวป่า นี่ครับเสน่ห์จันทร์ท่านผู้ชม
ได้มาจันดำนะบอกว่าจันดำนั่นมันได้มาแบบนั้นนะดำไหม
เสน่ห์
ทางขึ้นมาน่ะเขาชื่อเป็นเศรษฐีเรือนทองและไม้มงคล
อ๋อนี่ครับ
ทางเข้า
ครับอันนี้คือเสน่ห์จันทร์มันก็มีเสน่ห์จันทร์นี่ขายไหมครับนี่ครับ
นั่นบอก
ครับ
ขาย
อ๋อท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมอยากได้ไม้มงคล
ได้มาซื้อเลย
Colocasia นะครับแล้วก็บอนต่างๆก็ติดต่อมาที่ร้านภูทรก๊อปปี้อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นร้านถ่ายเอกสารนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานก็พาท่านผู้ชมมาชม บอนสีแล้วก็ บอนต่างๆนะครับไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ